ต่อไปทาบินิ の時はいつもするといつもทุกครั้งที่จุดๆๆนะครับ ทุกๆครั้งที่มักจะいつもいつも verb จะเป็นรูปดิกนะครับคำนามเติมโนあの人は会うたびに面白い話を聞かせてくれるคนโน้นนะนะทุกครั้งที่เจอนะก็มักจะเล่าเรื่อง สนุกสนุกให้ฟัง นะครับ父は外国に行くたびにたくさんお土産を買ってきてくれる Daddy นะครับทุกครั้งที่ไปต่างประเทศทุกครั้งที่ไปต่างประเทศเนี่ยก็จะซื้ออะไรของฝากมาให้เยอะเลยนะครับ ผลที่ตามมาข้างหลังนะครับมักจะไม่เป็นประโยคปฏิเสธแล้วก็จะไม่เป็น adjective นะครับ ใช้ยากสำหรับพวกที่เป็นแบบเรื่องธรรมดาขนบธรรมเนียมอะไรแบบนี้นะครับแต่อันนี้เป็นแบบว่าสำหรับคนนี้ไง เล่าเรื่องให้ฉันฟังตลอดนะครับสำหรับพ่อเนี่ยพอเขาไปต่างประเทศเขาก็ซื้อของฝากมาให้ฉันทุกครั้งเลยนะ ต่อไปทาเมนิทาเมนิที่เราเคยเรียนใน เอ็น สี่ ก็คือเพื่อใช่ไหมครับแต่นี้บอกสาเหตุนะครับเป็นเกนอิน สาเหตุเหตุผลเนาะ มักจะย่อตัดนี้ออกไปนะครับเหลือทาเมะ ไทฟูโนทาเมะ เนื่องจากพายุนี่นะครับภาษาพูดก็คือโนเดคาร่านั่นเองเนี่ยเป็นภาษาเขียนนะครับทาเมะนะครับ ประโยคข้างหลังนะครับจะไม่ใช้เป็นพวกการตัดสินใจนะครับ การคำสั่งขอร้องตั้งใจอะไรพวกนี้เนาะ ย่อเหลือทาเมะนี่แหละอ่ะ たくさん雨が降ったために洪水になりましたหรือบางทีก็เหลือแค่たくさん雨が降ったため洪水になりましたมันจะเหมือนอารมณ์แบบข่าวใช่ไหม เนื่องจากฝนตก มากนะครับก็ก่อให้เกิดน้ำท่วมโคซุยนินาริมาสตะ強風のため乗る予定だった便は欠航になった欠航になったเนื่องจาก ลมแรงนะครับ ก็เที่ยวบินที่มีกำหนดการว่าจะขึ้นเนี่ยก็ยกเลิกไปนะครับเคโคนินัตตะยกเลิกเที่ยวบินไป เนื่องจากนะครับทาเมะทาเมะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไหนมันแปลว่าเพื่อนะครับก็ดูบริบทนั่นเองดูข้างหลังนะฮะดูข้างหลังสิ่งที่ตามมานั่นเองก็จะช่วยกำหนดได้นะครับ อันนี้อะไรน้ำท่วมไม่ใช่เพื่อฝนตกนี้ใช่ไหม ยกเลิกเที่ยวบินเพื่อลมแรงเหรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ต่อไปนะฮะ ทะโมโนดะ ทามโนดะ เป็นสิ่งที่เกิดบ่อยๆนะครับโยคุโอโกตะในอดีต ปกติโมโนมันจะเป็นเรื่องที่ควรจะทำใช่ไหมฮะ อันนี้นึกนึกออก ก็ใส่รูปทะไปเนาะทะโมโนดะ เป็นเรื่องที่เกิดไปบ่อยในอดีตนะเนี่ยอย่างเช่นเขายกตัวอย่างเรื่องตอนเด็กๆมานะครับโคโดโมโนโกโรวะยคุคาซุกุเดเรียวโคชิตะโมโนดะกะไซคินวะชินักุนัตเตชิมัตตะ คาวายโซ ตอนเด็กๆนะก็มักจะไปเที่ยวกับครอบครัวบ่อยๆนะครับ หมู่นี้ไม่มีเลยไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ 子供の頃はよく母に叱られたものだ。かわいそうตอนเด็กๆนะครับมักจะถูกแม่บ่นบ่อยๆนะครับถูกแม่ดุบ่อยๆนะชิคาเรตะโมโนดะ รูปถูกกระทำละเละละเละละเลงจนเละนะครับ ก็เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ถูกดุแล้วนะครับเพราะว่าแยกออกมานะครับ ดาราเกะ มีเยอะ มีเยอะมีติดอยู่เต็มไปหมดนะครับ มักจะเป็นสภาพที่ไม่ดี มีของอยู่เต็มจำนวนมากมายเต็มไปด้วยเลือดนะครับเต็มไปด้วยโคลนนะครับแต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของไม่ดีหรือว่าของไม่สะอาดเสมอไปนะครับ อย่างเช่นなんだこの絵画だらけの部屋はอะไรกันเนี่ยห้องเนี้ยมันเต็มไปด้วยภาพวาดเต็มไปหมดเลยภาพวาดก็ไม่ใช่สิ่งไม่ดีหรือสกปรกใช่ไหมครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เรามักจะเจอกับสิ่งที่ไม่ค่อยดีไง息子が傷だらけで帰ってきた。友達と喧嘩したようだ。ลูกชายนะเก็บกลับบ้านนะครับ เต็มไปด้วยบาดแผล เต็มไปด้วยบาดแผลเต็มไปหมดเลยอ่ะ น่าดูเหมือนนะครับดูเหมือนว่าจะทะเลาะกับเพื่อนนะครับ彼の部屋は漫画だらけで勉強の本は全然なかったห้องเขาเต็มไปด้วยอะไร มังกะนะครับเต็มไปด้วยมังกะ ไม่มีหนังสือเรียนเลยสักเล่มเลยนะครับก็เป็นโอตาคุอะเนาะนี่และนี่คือบุมโปเอนซ่านะครับเจอกัน อี พี ต่อไปโคเรเดโอวาริมาโชお疲れ様でした。